แต่เวลาขับรถไปไหนก็ระวังให้ดีนะอะไรข้างบนมันจะร่วงใส่รถ
เออครับ นะ ที่ไหนเนี่ย
ร่วงใส่หัวจำได้ไหมคะที่ร่วงอยู่หน้าโรงพยาบาลวิภารามนะมีคนตาย
เออ อ๋อพระรามสองอีกแล้วเหรอ
อีกแล้ว
อ๋อต้องบอกพระรามสองอีกแล้ว
แหม เขาบอกว่าเสียวกันไม่หยุดไม่หย่อนค่ะล่าสุดมีคนถ่ายภาพมาได้ว่ามันจะร่วงอีกไหมเนี่ย
อืม ครับ อา
ร่วงมาแล้วใครจะรับผิดชอบเพิ่งเกิดเหตุการณ์ไปนี่มาอีกแล้วค่ะ
อืม
มันจะตกลงมาทับรถไหมทางคู่ขนานขาออกตรงนี้ค่ะคนที่โพสต์
ครับ
Facebook เขาบอกว่าตรงนี้คือใต้สะพานพระราม2ตรงเลยตลาดมหาชัยเมืองใหม่เลยรถเยอะแยะไปหมดไอ้แท่งปูนเนี่ยเหมือนแท่งปูนขอบทางที่มันเคยร่วงมาแล้วมันหมิ่นเหม่มาอีกแล้วเห็นไหมจะร่วงไม่ร่วงแล้วก็เลยแจ้งไปที่ผู้เกี่ยวข้องค่ะเจ้าหน้าที่มาปุ๊บโอ้โหก็กลัวกลัวว่าจะซ้ำรอยเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านก็รับปากแล้วเนาะว่าจะดูแลให้อย่างดีแล้วก็มาเป็นซะอย่างนี้เลยรีบปิดการจราจรชั่วคราวค่ะ
เออครับ เออครับ อื มครับ
ตรงถนนพระราม2ว24ตรงนั้นนะคะเพื่อที่จะป้องกันว่ามันจะร่วงหล่นลงมาสะพานตรงนี้เป็นสะพานต่างระดับตรงเอกชัยบางบอนค่ะก็พาดผ่านยาวมาเลยแหละแล้วก็ต้องซ่อมแล้วประสานหัวหน้าหมวดทางหลวงเศรษฐกิจนะคะเนื่องจากว่ามันชำรุดเยอะจริงๆคุณดูดิคุณสุวิทย์มันจะร่วงจริงๆนะเนี่ยก็เลยป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าเพ้ราะว่าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วแก้ยังไงเยียวยายังไงก็ไม่คุ้มกับชีวิตคนค่ะเอาเป็นว่าส่งเครื่องจักรเข้าไปเลยซ่อมเลยค่ะซ่อมประมาณสักบ่าย
อืมครับ เออ อื ม ครับ โอ อ้อ
2ที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงเอาออกมาตรงไหนที่มันจะร่วงจะหล่น
อื มครับ
กันไว้ดีกว่าแก้เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีใครไปถ่ายภาพ
เออ
Facebook มา
นะ
จะเห็นกันไหมคะท่าน
นั่นสินะอื
กลัวจริงๆเลยแล้วโครงการแบบนี้คุณสุวิทย์มี
ม ครับ
200-300 โครงการเนาะ
เออใช่ใช่นะครับประมาณสัก 300ที่นี่นะโอ่
ทั่วประเทศเนี่ย ใช แล้วไหน้จะรถไฟฟ้าอีกค่ะ
ครับ เออนะโอ้อันตรายเนี่ยนะ
โอ้โห เนี่ยไม่ต้องไปกลัวสงครามที่อื่นเลยบนหัวเรานี่แหละน่ากลัวสุดแล้วค่ะ
เออ ครับฮะ